ด้วยนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกัน โอ้ เรามาเล่นเกมนะทุกคน โอ้โหหลังคาก็สวยเลย โอ้โอ้โอ้ยเลยตาเลยตา วันนี้เรามาเล่น Sakura School Simulator เหมือนเดิมนะ เราเป็นนางฟ้า แล้ววันเนี้ย มาเล่นเกมไม่ได้มาสอนเลยหรอก แค่มาเล่นเกมเฉยๆ รู้ไหมทุกคนว่า เกมเนี่ย เราอะ กดตรงนี้ อันนี้เวอร์ชั่นใหม่นะ ให้ดี นี่ เลือกอะไรดีนะทุกคน นี่ไหม มันก็จะโหลด มี320เราจะต้อง ให้ได้ นี่ถึงแล้ว นี่เป็นที่ไหนไม่รู้ เรามาดูข้างในกัน มันก็คือที่ที่ทำอะไรไม่รู้นะ ว้าว ที่เลี้ยงเด็ก โคตรสวย เรามาเล่นไอ้นี่ได้ไหมโอ้เล่นได้ ไม่มีเสียงเพลงด้วย เช็ค ทุกคนทำไมมันสวยขนาดเนี้ย ดูดิ บ้านเนี้ยทุกคนต้องมีนะ ถ้าไม่มีเนี่ย แย่เลย รู้ไหมทุกคน มันอะ สวยแค่ไหน อันนี้ห้องเรียนปะเนี่ย เออ ห้องเรียนปะ จะห้องเรียนนะ มีสนามเด็กเล่น มีเด็กด้วย เด็กน้อยมาเล่นตรงนี้ มาเล่นตรงนี้เร็วเด็กน้อย โอ้โคตรสวยเนี่ยเขาทำได้ไงเนี่ย ว้าว มาดูข้างในกันทุกคน เป็นสะพานไม้ สำหรับให้เด็กเล่น แล้วน้ำมันก็เป็นน้ำแบบไม่ใช่น้ำอะ งงไหม มันเป็นน้ำแบบไม่ใช่น้ำอะ แต่ว่ามันไม่มีเสียงน้ำนะ ที่จริงมันต้องมีเสียงน้ำ เดี๋ยว EP หน้าเราอะจะมาเล่น Sakura School Simulator แบบนี้อีก แต่มันไม่ใช่แบบเดิม โห ห้องน้ำนี้ดีมาก เด็กฉี่แล้วดูได้ มีลูกบอล แต่ลูกบอลไม่เห็นขยับเลย เหมือนส้มเนาะ โอเคไปทุกคน เรามารีวิวแค่นี้ ถ้าทุกคนอยากมีแบบนี้ ทุกคนก็ไปโหลด Sakura School Simulator มาก็ได้ บ๊ายบาย